สวัสดีค่ะ ก็แอนนะคะ ตามสัญญาที่ว่าจะมา สอนกระต่ายฝึก ขอหมุนขออาหารนะคะ พรีเซนเตอร์เราก็คือทางฝั่งนี้ค่ะ ลัคกี้นะคะ ตัวที่สามของบ้านเป็นพันธุ์มินิเล็กนะคะ ขนเนียนนุ่มมาก แล้วก็ ขนมที่เราจะใช้ในการฝึกคราวนี้ก็คือ สับปะรดนะคะ เห็นใช่ไหมคะ อ่ะ เนื่องด้วยว่าลัคกี้เป็นหมุนขออาหารอยู่แล้วก็จะเป็นเร็วนิดนึง แต่ว่าก็จะ ทำให้ช้านะคะ ลัคกี้ มีสับปะรดลูก ลัคกี้ ทางนี้ อ่ะ พรีเซนเตอร์เราเข้ามาในกล้องแล้วนะคะ ขั้นแรกคือฝึกให้กระต่ายหมุนตามมือก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าได้แล้วก็ให้รางวัลแล้วก็ลูบหัวด้วยบอกว่าทำเก่งมากเลย ทำอย่างนี้ไปสักประมาณ จนกว่าน้องเขาจะหมุนได้เองอะค่ะ หมุนตามมือเราอย่างช้าๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่มีค่ะ กลิ่นติดหรอก พอหลังจากนั้นเริ่มทำเร็วนิดนึงอย่างนี้ ปุ๊บ อย่างนี้ค่ะ นี่คือ step ที่สอง หลังจากนั้นเริ่มทำแต่มือ ทำไงก่อน อยากได้ทำไงก่อน นี่ จะเป็นแค่มืออย่างนี้นะคะ คือใช้เวลาฝึกไม่นานจริงๆอะค่ะ อย่างตัวที่ ถ่ายไว้ในคลิปคราวที่แล้วคือ ประมาณสัก ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีอะค่ะ ก็ได้แล้วอะค่ะ อ่ะ ตอนนี้ไม่หลอกแล้วลูก มาทำใหม่นะ แล้วพอหลังจากนั้นคือเขาก็จะติดว่าถ้าถ้าอยากให้ อยากจะให้ขนมตัวนี้ แต่ต้องให้เขาหมุนก่อน ก็คือเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ให้เขาดม แล้วก็อยากกินทำไงก่อน อ่ะ อยากกินทำไงก่อน ทำไงก่อน อ่า ต้องให้หมุนให้ได้เข้ามาหาตัวเรานะคะ เก่งมาก เอาอีกไหม ชิ้นสุดท้ายแล้วเร็ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว วันนี้ให้กินแค่สามเม็ดพอ เดี๋ยว กินไปแล้ว อู้ ลูกจ๋า อ่ะ ทำไมก่อน อยากกินไหม อยากกินทำไมก่อน หมุนก่อน อยากกินทำไมก่อน อยากกินทำไมก่อน เดี๋ยวลูกแล้ว อยากกินทำไมก่อน อยากกินก็นอนก่อน <laughs> ก็พรีเซนเตอร์เราไม่อยากเข้ากล้องแล้วค่ะ ก็ ให้เขานอนพักแล้วนะคะ ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะใช้เวลาต่อรอบ ก็คืออย่างเช่น ตอนแรกก็คือรอบที่หนึ่ง จะหมุนช้าๆให้เขาเดินตามอาหารก่อน พอได้แล้วเริ่มให้เขาหมุนเร็วขึ้น รอบที่สามก็คือหมุนแค่ข้อมือ แต่ถ้าต้องการอยากให้รู้ว่าถ้าอยากกินอันนี้ต้องหมุนขออาหารก่อนนะ ให้เขาดมที่จมูกก่อน แล้วก็ยกขึ้น ทำไงก่อน ถ้าอยากกินต้องทำไงก่อน แล้วทุกครั้งที่เขาทำได้ก็อย่าลืมให้รางวัลแล้วก็ลูบหัวเขาด้วยนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่าภูมิใจ ที่เราฝึกได้ แอนก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเลยลูก